ปล่อยวางตัวตนของเรา ปล่อยวางตัวตนของเราเพราะว่าตัวตนของเรานั้นไม่มีอยู่จริง นะครับ การที่ เรารู้สึกนึกคิดเข้าใจเชื่อว่า ตัวตนของตนนั้นมีอยู่นะครับ ก็เลย เป็นทุกข์ นะครับ เป็นทุกข์กับ ตัวตนนะครับ พยายามจะทำตัวตนให้งาม ให้เที่ยง ให้สุข นะครับ หรือว่าให้มีตัวตน ให้มีของตน นะครับ ในสิ่งที่ สมมุติกันว่า มีค่ามีความหมายมีความสำคัญ เช่นลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวาร ความดีเด่นดังเก่งกล้าสามารถ นะครับ ความมั่งคั่งร่ำรวยต่างๆ หรือว่าเรื่องของทานศีลภาวนาบารมีต่างๆนะครับ จริงๆแล้ว ต้องปล่อยวางตัวตนของเรานะครับ ทุกอย่างจึงจะจบนะครับ ทุกข์จึงจะจบ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วตัวตนนี้มันจะผลิตความทุกข์ขึ้นมาเรื่อยๆ เหมือนคนที่ เป็นแม่คนนะครับ ผลิตลูกขึ้นมาเรื่อยๆ เมื่อมี สัมพันธ์หรือว่าทำครรภ์ขึ้นมา แต่เมื่อใดไม่มีครรภ์แล้วก็ทำให้เกิดลูกไม่ได้ การที่ เรา ปล่อยวางตัวตนของเรานะครับ เราก็จะไม่เกิดความทุกข์ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าทุกข์จากความเป็นคนเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นตัวตนของเรา นะครับ ในความเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ หรือว่าแม้กระทั่ง ความรู้ความรู้สึก ความจำความคิดความเห็นนะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรานะครับ ก็จะไม่ทุกข์กับการรู้การเห็นก็เป็นเพียงสักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ นะครับ สักว่ากายเวทนาจิตธรรมสักว่าธาตุ เมื่อปล่อยวางตัวตนของเราแล้ว เราก็ไม่ต้องกังวลว่า ตัวตนเราจะเป็นเช่นไรนะครับ จะทุกข์จะสุข จะดีจะชั่วจะบุญจะบาปจะกุศลอกุศล นะครับ จะได้จะมีจะเป็นจะดีจะเด่นจะดัง หรือว่าจะตกทุกข์ได้ยากจะสุขทุกข์สบายอย่างไรก็ไม่เป็นห่วงเพราะว่า ปล่อยวางตัวตนแล้วนะครับ ก็หมดความกังวล นะครับ หมดความวิตก เรื่องตัวตนของเรา นะครับ ในความเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไป ในชาตินี้และชาติหน้า ทั้งที่เป็นรูป เป็นนาม เป็นเวทนาเป็นสัญญาสังขารวิญญาณเป็นชีวิตจิตวิญญาณต่างๆ ปล่อยวางตัวตนของเรานะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา เพราะว่าตัวตนของเรานั้น มันเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นะครับ เป็น ตัวที่จะ ส่งเสริมการเกิดทุกข์อยู่ล่ำไป ฉันปล่อยวางตัวตนเสีย นะครับ จะได้ไม่ต้องเป็นกังวลเรื่องความทุกข์ที่จะตามมา เพราะการมีตัวตนของตน ในเรื่องของโลกในเรื่องของธรรม และสิ่งที่เราไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง ไม่ว่าธรรมวินัยเรื่องทางธรรม หรือว่าเรื่องโลกวัชชะ หรือว่าเรื่องโลกธรรม นะครับ เราก็จะสามารถที่จะปล่อยวาง เบ็ดเสร็จไปในตัว นะครับไม่กังวล นะครับไม่ว่าทานศีลเนกขัมมะวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาปัญญา นะครับทุกอย่าง เราก็สามารถที่จะปล่อยวางได้ไม่กังวลว่า เราจะเป็นผู้ให้หรือผู้รับ นะครับเป็นผู้กระทำหรือว่าถูกกระทำ เพราะว่าปล่อยวางตัวตนของเรา ก็เป็นการปล่อยวางตัวตนของผู้อื่นด้วย ครับ ทางโลกความเป็นปุถุชนนี่ก็ต้องไม่ให้ใครทำลายทำร้าย ล้างผลาญตัวตนของตน นะครับพยายามจะรักษายึดไว้แต่ผลสุดท้ายก็ไม่พ้น นะครับก็ต้องถูกทำร้ายทำลาย ด้วยธรรมชาติความแตกดับเอง หรือว่าเพราะผลของกรรมผลของกิเลสหรือวิบาก ฉะนั้นการที่เรา ปล่อยวางตัวตนของเราเสียก่อน นะครับเราจะได้ไม่ต้องยึด ตัวตนไว้ ไม่ต้องคอยเฝ้าคอยถนอมดูเลี้ยงดูปูเสื่อคอยปกป้องรักษาเพราะว่าถึงเราจะดูดีอย่างไรมันก็แก่เจ็บตายให้อยู่อย่างดีให้กินอย่างดีให้นุ่งห่มอย่างดีให้ยารักษาโรคอย่างดี นะครับให้ลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารอย่างดีแต่ก็ต้องตายต้องเจ็บ นะครับ ต้องสูญเสียอวัยวะสูญเสียชีวิตในที่สุด เพราะว่าสังขาร มันเป็นเช่นนั้นคือมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ฉะนั้นการที่ไม่มีตัวเราคือปล่อยวางตัวตนของเราในสังขารทั้งหลายในธรรมทั้งหลาย นะครับเราก็จะไม่ทุกข์ เวลาธรรมเกิดดับเวลาสังขารเปลี่ยนแปลง นะครับ เราก็เข้าใจว่ามันเป็นเช่นนั้นเอง นะครับเป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ของสังขารที่มี มันก็ต้องเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครับหรือว่าธรรมที่เกิดขึ้นก็ต้องดับอีกธรรมดาก็จะไม่ยึดธรรมทั้งหลายไม่ยึดสังขารทั้งหลายปล่อยวางได้ ก็โดยการปล่อยวางตัวตนของเรานะครับก็เป็นการไม่ยึดธรรมนะครับปลงสังขารได้ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย ปล่อยวางตัวตนของเรานะครับปล่อยวางตัวตนของเราซะ ก็สิ้นเรื่องสิ้นราว นะครับ สิ้นความสับสนกังวลสิ้นความห่วงใยวิตกทุกข์ร้อน นะครับกับชีวิต ของเราของผู้อื่น เพราะว่าอย่างไร นะครับก็ไม่หนีพ้น ความดับ ความตายไปได้ เราก็เลยปล่อยวางตัวตนของเราเสีย เพราะว่าตัวตนของเราจริงๆก็ไม่มีอยู่แล้วเป็นเพียงอุปทานเป็นเพียงอวิชชาเป็นเพียงมานะทิฏฐิ นะครับเป็นเพียงสมมุติอุปโลกขึ้นมาแค่นั้นเอง เมื่อเรามองเห็นความเป็นจริงปล่อยวางไม่มีเราไม่มีเขา ไม่มีของเราของเขาไม่เป็นเราเป็นเขา ไม่เป็นตัวตนเราเขา นะครับ เราก็เลยปล่อยวาง ตัวตน ของเราซะ นะครับ จะได้ หมด ความหวงความห่วง นะครับ หมดที่จะดูแลรักษา หรือว่าคอยปกป้องคอยคุ้มครองนะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา นะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา มันก็เลยหมดภาระ สังขารจะเป็นอย่างไรก็ช่างมันนะครับ แล้วแต่ไม่อะไรกับอะไร ธรรมทั้งหลายจะเป็นอย่างไรก็ช่างมัน แล้วแต่ไม่อะไรกับอะไร ไม่เอา อะไรกับอะไรนะครับ ไม่ยึดอะไรกับอะไร ไม่ต้องครับ ไม่ต้องคอยจับคอยจ้อง ไม่ต้องคอยต้องคอยตั้งกับสังขารและธรรมทั้งหลาย นะครับ ปล่อยวางตัวตนของเราเสีย ก็เลยไม่ต้องคอยภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลัง ชาตินี้ชาติหน้า นะครับ เมื่อเราปล่อยวางตัวตนของเรา ก็ไม่ต้องห่วงโลกนี้โลกหน้าระหว่างโลกทั้งสอง ก็ไม่มีเรา นะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา นะครับ ก็เบาสบายผ่อนคลาย หายทุกข์หายร้อน หายเหนื่อยนะครับ หายทรมาน ปล่อยวางตัวตนของเรา นะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา ก็สิ้นกังวล สิ้นห่วง สิ้นบ่วง สิ้นกรรม สิ้นภาระ นะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา นะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา ปล่อยวางตัวตนของเรานะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา เมื่อปล่อยวางตัวตนของเราแล้ว มันก็เลยว่าง ว่าง ว่างจากความเป็นตัวตน ว่างจากความเป็นเรา เป็นของเราในสังขารทั้งหลาย ในธรรมทั้งหลาย ปล่อยวางตัวตนของเรานะครับ ก็ไม่มีที่ตั้งของ ราคะโทสะโมหะ ไม่มีที่ตั้งของตัณหา อวิชชามานะทิฏฐิอุปทาน นะครับ ไม่เป็นที่ตั้งของ โลภะราคะโทสะ ไม่เป็นที่ตั้งของความยินดีพอใจเพลิดเพลิน อะไรอาวรณ์ ปล่อยวางตัวตนของเรานะครับซะ ก่อนที่มันจะ เป็นไปมากกว่านี้นะครับ ก่อนที่มันจะทุกข์มากกว่านี้ ก่อนที่มันจะเป็นภาระเป็นปัญหา มากกว่านี้ ก่อนที่จะเป็นภพเป็นชาติ นะครับ เป็นกรรมกิเลสวิบากมากกว่านี้ ก็ตัดกรรมตัดกิเลสตัดวิบาก โดยการปล่อยวางตัวตนของเรา นะครับ ก็เป็นการตัดกรรมตัดกิเลสตัดวิบาก หมดกรรมหมดกิเลสหมดวิบาก นะครับ กันสักทีนะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา นะครับ ปล่อยวางตัวตนของเรา เมื่อปล่อยวางตัวตนของเราแล้ว โลกนี้โลกหน้า หรือระหว่างโลกทั้งสองก็ไม่มีเรา ไม่มีของเรา ไม่มีตัวตนของเรา ก็นิพพาน นะครับ ก็นิพพาน ก็ว่าง ก็สุญญตานิโรธดับ นิพพานก็เย็นสงบ นะครับ สงบจากความเป็นตัวตนของตน ไม่เกิดตัวตนทางใจ ทางจิตทางวิญญาณ นะครับปล่อยวางตัวตนเพราะว่าตัวตนของเรานี้มันจะเกิดทางจิตใจวิญญาณ มโนสัญญาเจตนาผัสสะมนสิการเกิดได้หมดเลย เกิดจากการรู้การเห็นการได้ยินรับรู้สัมผัส นะครับก็จะเป็นสักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ สักว่าธาตุ ปล่อยวางตัวตนของเราในดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ ปล่อยวางตัวตนของเราใน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ปล่อยวางตัวตนของเราในตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ปล่อยวางตัวตนของเราในอนิจจังในทุกขังในอนัตตา ปล่อยวางตัวตนของเราในปฏิจจสมุปบาทนะครับ ในไตรลักษณ์นะครับในทุกข์ในสมุทัยในนิโรธในมรรค ปล่อยวางตัวตนของเราในสังขารวิสังขาร ปล่อยวางตัวตนของเราในธาตุอธาตุในธรรมอธรรมในโลกหรือว่าในธรรม ปล่อยวางตัวตนของเราทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับปล่อยวางตัวตน ปล่อยวางตัวตนของเราในเรื่องของโลกธรรม มีลาภไม่มีลาภมียศไม่มียศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา นะครับ ปล่อยวางตัวตนของเราในธรรม นะครับในวินัย นะครับทางโลกทางธรรม ปล่อยวางตัวตนของเราใน ความฝันและความเป็นจริง นะครับปล่อยวาง ตัวตนของเราทั้งในโลกออนไลน์ในโลกสมมุติโลกบัญญัติ ปล่อยวางตัวตนของเรานะครับก็จะเบาโล่งโปร่งไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรไม่อะไรกับอะไร ครับมันก็เช่นนั้นเอง มันก็ ไม่รู้ไม่ชี้นะครับมันก็ไม่ต้องอะไรกับอะไร มันก็ดับไม่เหลือ มันก็ ไม่มีอะไรให้ยึดมั่นถือมั่นเพราะว่าปล่อยวางตัวตนของเราซะแล้วไม่มีตัวตนของเราที่จะไปยึด ไปอยากไปยุ่งไปเพลินไปพอใจไปใคร่ไปกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมา นะครับหรือไปคิดไปปรุงแต่งไปใส่ให้เกิดอารมณ์ให้เกิดความรู้สึกให้เกิดความนึกคิด นะครับปล่อยวางตัวตนของเรา นะครับก็นิพพาน นะปล่อยวางตัวตนของเราด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ ปล่อยวางตัวตนของเรา นะครับปล่อยวางตัวตนของเรา